ก้าวแรกสู่การพัฒนาแข่งอาชีพในอนาคต 192 ทีม กว่า 3,000 ความฝันของเหล่าแข้งจิ๋วทั่วประเทศ ฟุตบอล THAILAND CHAMPIONSHIP 2022 จัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน 7 คน ชิงชัย 6 รุ่นอายุตั้งแต่ 8 ถึง 13 ปี ชิงถ้วยเกียรติยศจากผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคว้าสิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายในศึกแชมป์ชนแชมป์ลงฟาดแข้งณสนามศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมถึง 14 สิงหาคมนี้ ร่วมติดตามความฝันของน้องๆเยาวชน ความเคลื่อนไหว ผลการแข่งขัน และการถ่ายทอดสดได้ที่แฟนเพจ Facebook ฟุตบอล 108
ฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ